อยากไปช่วยจังเลยค่ะ ดีค่ะ
ค่อยๆฮะค่อยๆใจเย็นฮะโอเค
สวย
ปรบมือครับปรบมือ
ผู้ที่ ขอโทษค่ะ ใจเย็นค่ะ
ใจเย็นค่อยๆมันตื่นเต้นที่เข้าใจ
ผู้ที่ได้รับรางวัล Leading Boys Love Star of the Year นักแสดงนำ Boys Love แห่งปี Y Entertain Award สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ พี่ใหม่ภาคภูมิค่ะ จากซีรีส์เรื่อง Scarlet Series ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับอีกหนึ่งนักแสดงวายที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงและกระแสความปังทำให้ได้รับคำชมจากแฟนๆทั่วโลกส่งให้ทุกผลงานของเขาได้รับความนิยมตลอดมาครับ